ไปเอาออกด่วนเลยนะครับใครที่มีไฝและขี้แมงวันตรงบริเวณที่ผมบอกตรงนี้ต้องบอกว่าจะมีปัญหาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรีบไปเอาออกด่วนเลยถ้ามีขี้แมงวันและไฝตรงบริเวณที่ผมบอกดังต่อไปนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับ Kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฝแรกหรือขี้แมงวันจุดแรกคือจะอยู่ตรงบริเวณนี้สองแก้มนี้เรียกว่าไฝที่จะมีปัญหาเรื่องคู่สมรสนั่นหมายความว่าถ้าผู้ชายคนไหนหรือว่าผู้หญิงคนไหนนะครับมีไฝหรือขี้แมงวันตรงบริเวณนี้นะครับท่านเองต้องระมัดระวังมีคู่อยู่จะถูกมือที่3แย่งหรือชีวิตจะมีปัญหาเรื่องมือที่3ลักซ้อนลักสามเศร้าเป็นหนึ่งอยู่ดีๆสุดท้ายไปเป็นเมียน้อยเขาเฉยๆเลยหรือมีสถานะเป็นเมียหลวงผัวหลวงแต่กลายเป็นผัวน้อยและเมียน้อยไปเฉยๆเลยครับเรียกได้ว่าจะถูกแย่งคู่สมรสถูกขโมยคู่สมรสเพราะฉะนั้นถ้ามีตรง2จุดนี้ให้ไปเอาออกโดยด่วนเลยเพราะว่าไม่ดีจริงๆส่วนอันที่2นะครับคือตำแหน่งไฝปานที่เรียกได้ว่าจะทำให้โชคของคู่ครองไม่ดีนั่นหมายความว่าถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณนั้นติดติดขัดขัดคุณลองไปดูนะครับว่าคู่ครองคุณนั้นมีไฝปานหรือขี้แมงวันตรงบริเวณนั้นหรือเปล่าหรือตัวคุณมีหรือเปล่าสังเกตนะครับถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหากันอยู่แล้วไม่ค่อยรวยนั้นอาจจะมีปัญหาในไฝแล้วก็ขี้แมงวันตรงจุดนี้ซึ่งหลายคนจะบอกว่าเป็นไฝขี้แมงวันตาที่3แต่ในความเป็นจริงแล้วในตำรับจริงๆโบราณไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับกลับจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองสามีสังเกตดูคนที่มีไฝปานขี้แมงวันตรงจุดนี้เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวแต่ก็จะบอกว่าตัวเองนั้นมีองค์มีเทพมีตาที่3จึงทำให้องค์เทพไม่ยอมไม่มีคู่ครองอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยกลางหน้าผากเลยนะครับเป็นตำแหน่งต่อต้านโชคของคู่ครองจะทำให้มีปัญหาในเรื่องโชคลาภของคู่ครองแล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะครับต่อมานะฮะอันที่3นี่อยู่ตรงบริเวณนี้ท่านใดที่มีไฝปลาและขี้แมงวันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพออดออดแอดแอดอยู่ดีๆก็ปวดโน่นปวดนี่อยู่ดีๆก็ไม่สบายเดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่บ่อยครั้งและหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานถึงขั้นตัดแข้งตัดขาหรือมะเร็งแบบเฉียบพลันเนี่ยนะครับผมก็มักจะเห็นว่ามีไฝและขี้แมงวันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งหลายท่านก็เข้าใจผิดว่าเป็นไฝและขี้แมงวันมงคลตรงนี้แปลกมากๆเลยแต่ต้องบอกว่าไม่ดีครับควรไปเอาออกนะครับตำแหน่งที่4นะครับก็คือตรงบริเวณนี้เลยนะครับตรงใดตรงหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งของความทุกข์ระทมและเจ้าน้ำตาครับใครที่มีไฝปานขี้แมงวันตรงบริเวณนี้นะครับจะมีเรื่องคุณต้องร้องไห้มากร้องไห้บ่อยทุกข์ทรมานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักหรือเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรค panic เป็นโรค PTSD ผมสังเกตนะครับจากการที่ได้พูดคุยกับคนที่เป็น depression เป็น panic เป็น PTSD หลายคนมักจะมีไฝปานขี้แมงวันตรงบริเวณร่องน้ำตาหรือรองน้ำตาตรงนี้นะครับซึ่งตามหลักของโหงวเฮ้งก็ต้องบอกว่าจะมีเหตุมีปัญหาให้ร้องไห้ทุกข์ใจทุกข์ทรมานแบบบ่อย บ่อยๆถ้ามีแนะนำให้ไปเอาออกครับจุดที่5นะครับก็คือตรงบริเวณนี้ตำแหน่งนี้นะตรงใดตรงหนึ่งนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าท่านมีต้องรีบไปเอาออกครับเพราะตำแหน่งนี้หมายถึงตำแหน่งของการทะเลาะวิวาทหรืออุบัติเหตุเลือดตกยางออกแขนขาหักหรือถ้าไม่มีอาการเหล่านี้ท่านมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายมีอาการปวดตามเนื้อตัวตลอดเวลาถ้าท่านมีอาการอย่างนี้ครับหรือมีไฝปลาขี้วันตรงบริเวณนี้แนะนำว่าไปเอาออกโดยด่วนครับตำแหน่งที่6นะครับคือบริเวณตรงนี้ใกล้ๆเยื้องๆหน่อยก็ได้แต่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับให้ท่านรู้ไว้เลยว่าท่านจะมีปัญหาด้วยเรื่องคนอื่นตลอดเวลาคนอื่นจะมาหาเรื่องท่านท่านจะถูกคนอื่นติฉินนินทาถูกคนอื่นให้ร้ายจะมีคนมาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของท่านและท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องของคนอื่นตลอดเวลาและต้องเป็นภาระในชีวิตกับคนอื่นตลอดเวลาเลยทีเดียวหรือง่ายๆคนอื่นมักนำความเดือดร้อนมาให้ท่านเพราะท่านใจอ่อนแล้วก็เชื่อคนง่ายครับถ้ามีไปออกซะนะครับไฝปลาขี้แมงวันจุดที่7จะอยู่บริเวณเปลือกตาตรงนี้ด้านบนนี้นะครับท่านต้องระวังครับเขาเรียกว่าเป็นจุดการถูกขโมยไม่ว่าจะเป็นขโมยเงินถูกโกงขโมยคู่ครองขโมยคนรักเอาง่ายๆคือถูกคนอื่นพากไปหมดถูกคนอื่นขโมยไปหมดขโมยตำแหน่งบ้างละของหายบ่อยบ้างละจะมีปัญหาตลอดเวลาเลยถ้ามีนะฮะต้องไปเอาออกโดยด่วนเลยครับสำหรับจุดที่8จะอยู่บริเวณขมับนะครับค่อนๆมาทางคิ้วหน่อยตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งคดีความซึ่งหลายท่านก็มักจะไปเข้าใจว่าไฝปานขี้แมงวันบริเวณนี้เนี่ยเป็นสติปัญญาเป็นความร่ำรวยครับซึ่งต้องบอกว่าผมเองก็เคยเห็นหลายคลิปที่มีคนออกมาบอกว่าไฝตำแหน่งนี้เป็นไฝตำแหน่งที่จะรวยแต่ผมบอกเลยครับผมเองก็แปลกใจเอ๊ะไปอ่านในคัมภีร์ของจีนหรือแม้แต่ของไทยในพรหมชาติหรือแม้แต่การดูนอรักไฝปานตำแหน่งของอินเดียเองเนี่ยก็เป็นจุดโทษทั้งหมดผมก็เลยเอามาเทียบดูนะครับตำราของจีนโดยตรงหรือแม้แต่ของสิงคโปร์ของไทยเองแม้แต่ของอินเดียเองเนี่ยก็ปรากฏว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเสียนะครับเป็นตำแหน่งคดีความเป็นตำแหน่งการทะเลาะวิวาทมีศัตรูทั้งรับทั้งแจ้งเป็นมิตรก็จะเป็นศัตรูแบบกระทันหันเลยทีเดียวเดือดร้อนเพราะมิตรที่เป็นศัตรูคิดคดทรยศคนใกล้ตัวจะคิดคดทรยศแม้แต่ลูกหลานก็อาจจะต้องระวังด้วยตรงจุดนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับหลายคนเข้าใจผิดเลยนะครับว่ามีไฝปานขี้แมงวันตรงบริเวณจมูกตรงนี้นะฮะเป็นจุดของความมั่งคั่งครับแต่ผมเองเนี่ยก็ไปสอบทานมากับตำราของจีนตำราของไทยเองตำราของอินเดียเองเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ใช่ครับเป็นไฝปานที่ขับไล่ความเป็นมงคลขับไล่ความร่ำรวยถึงขั้นมีเงินเท่าไหร่เก็บไม่อยู่ถูกหลอกถูกลวงทำงานเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดบางคนไปติดการพนันบางคนไปโดนหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือถูกหลอกความรักต่างๆจะถูกหลอกตรงนี้ต้องระวังถ้ามีไปเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะครับจุดสุดท้ายอันดับที่10นะครับก็คือไฝ ภาระอยู่ตรงบริเวณบ่า จะหมายถึงการแบกรับภาระต่างๆ ให้สังเกตดูครับท่านที่มีไฝขี้แมงวัน หรือปานตรงบริเวณนี้นะครับท่านจะเหนื่อย ชีวิตท่านจะต้องทำเพื่อคนอื่น จะต้องเลี้ยงดูผู้อื่น จะต้องเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจกับคนข้างหลัง อยู่ตลอดเวลาทีเดียวนะครับเหนื่อยเรื่องตัวเองไม่พอเหนื่อยเรื่องคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำครับนี่คือจุดที่ต้องแบกรับภาระตลอดชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้ามีไปออกนะครับวันนี้kritconfirm ก็สรุปจุดไม่ดีของไฝปานขี้แมงวันทั้ง 10 จุดที่ถูกต้องตามตำราถ้ามีไปออกนะครับหรือว่าอยากจะแก้ไขดวงก่อนเลยนะครับแนะนำกำไลkritconfirmของผมเลยนะครับสามารถแก้เคล็ดแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนครับกำไลหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆ รวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาท ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลย หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ